สวัสดีค่ะ พบกับ IMCTNEWS Podcast ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับดิฉันสรัญธรแก้วเวียงชัยค่ะ วันนี้เริ่มกันที่ข่าวคราวที่เกี่ยวข้องกับ Bitcoin ที่มีการระบุจากทางมาร์ติน อาร์มสตรอง โดยระบุว่าผู้ที่สร้าง Bitcoin ที่แท้จริงคือสภาความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐ ไม่ใช่ตัวละครญี่ปุ่นซาโตชิ นากาโมโตะที่ถูกระบุอาร์มสตรองระบุว่ามันเป็นความโง่เขลาอย่างแท้จริงที่เชื่อว่า Bitcoin จะมาแทนที่ดอลลาร์ เรื่องนี้น่าทึ่งสำหรับเขา เพราะมันแสดงให้เห็นถึงสิ่งที่จูเลียส ซีซ่าตั้งข้อสังเกตเมื่อนานมาแล้ว โดยผู้คนเลือกเชื่อในสิ่งที่พวกเขาอยากจะเชื่อ แต่ไม่เคยหันไปมองประวัติศาสตร์เลยแม้แต่น้อย เรื่องข้อเท็จจริงยิ่งไม่ต้องพูดถึง พวกเขายกยอตัวละครญี่ปุ่น ในขณะที่ผู้สร้าง Bitcoin ที่สำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐต่างหัวเราะเยาะว่าการหลอกผู้คนนั้นง่ายดายเพียงใด แน่นอนว่าผู้เชื่อใน Bitcoin โต้แย้งว่านี่เป็นเรื่องไร้สาระ โดยอ้างว่าไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนจะสนับสนุน ว่าสภาความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐอยู่เบื้องหลังการสร้าง Bitcoin ไม่มีซาโตชิ นากาโมโตะที่เป็นตัวตนอย่างแท้จริง พวกเขาอาจเฉลิมฉลอง Bitcoin เป็นทางเลือกแทนธนาคารกลางที่ชั่วร้าย แต่พวกเขาล้มเหลวในการใช้ความไม่ไว้วางใจของรัฐบาลกับสภาความมั่นคงแห่งชาติและ ซี ไอ เอ อาร์มสตรองบอกว่าให้ไปดูแค่ source code ของ Bitcoin ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญของ Bitcoin การใช้ Secure Hash Algorithm สองห้าหก หรือ เอช เอช เอ สองห้าหก ซึ่งใช้สำหรับทุกสิ่ง สูตรทางคณิตศาสตร์นี้รวมข้อมูลเข้าด้วยกัน เป็นชุดข้อความที่ดูเหมือนสุ่ม ทำให้แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะถอดรหัส พวกเราอยู่ในโลกที่การเขียนโปรแกรมคุ้นเคยกับอัลกอริทึมนี้ดี เนื่องจากเป็นงานโดยตรงของเกลน เอ็ม ลิลี่ ซึ่งเป็นนักคณิตศาสตร์ ภายใต้การดูแลของสภาความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐ เขาออกแบบและเผยแพร่อัลกอริทึมนี้ในที่สุดในปี สองพันเอ็ด ต่อมาลิลลี่กลายเป็นหัวหน้าฝ่ายวิจัยคณิตศาสตร์ของสภาความมั่นคง สิ่งที่คุณต้องทำก็คือตรวจดูสภาความมั่นคง แล้วคุณจะพบว่านี่เป็นครั้งแรกที่อธิบายระบบที่คล้ายกับ Bitcoin ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ซึ่งเอกสารนั้นมีชื่อว่า How to Make a Mint: The Cryptography of Anonymous Electronic Cash อาร์มสตรองบอกต่อไปว่าแผนความมั่นคงของสภาความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐในปี หนึ่งพันเก้าร้ เก้าสิบหก คือสร้างเงินสดอิเล็กทรอนิกส์ที่ไม่ระบุชื่อค่ะ ต่อกันที่เนโต้กันบ้างค่ะ ที่มาร์ค รุตรักษาการนายกรัฐมนตรีเนเธอร์แลนด์ได้รับการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการให้เป็นเลขาธิการเนโต้คนต่อไป แทนที่เยนสโตเทนเบิร์กของนอร์เวย์ องค์กรความร่วมมือทางทหารที่นำโดยสหรัฐประกาศว่ารุตจะเข้ารับตำแหน่งอย่างเป็นทางการ หนึ่ง ตุลาคมค่ะ การตัดสินใจแต่งตั้งนักการเมืองวัย ห้าสิบเจ็ด ปีรายนี้ ซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีที่ดำรงตำแหน่งยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์เนเธอร์แลนด์ ซึ่งเป็นที่รู้จักจากการสนับสนุนยูเครนอย่างแข็งขัน และมีทักษะการสร้างฉันทามติ เกิดขึ้นเมื่อวันพุธที่ผ่านมาโดยเนโต้ค่ะ รุตระบุผ่าน X หรือว่าเดิมคือ Twitter ว่าการแต่งตั้งครั้งนี้ถือเป็นเกียรติอย่างยิ่งสำหรับเขา โดยเสริมว่าพันธมิตรเนโตจะยังคงเป็นรากฐานที่สำคัญของการรักษาความปลอดภัยโดยรวมของเรา ในขณะเดียวกันก็ยกย่องสโตเทนเบิร์กสำหรับความเป็นผู้นำที่โดดเด่นในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาการคัดเลือกรุตเกิดขึ้นหลังจากการแข่งขันกันหลายเดือนเพื่อชิงตำแหน่งนี้ โดยมีผู้สมัครรวมถึงอดีตรัฐมนตรีกลาโหมของสหราชอาณาจักร คือเบนวอลเลส กาจากาลาส นายกรัฐมนตรีเอสโตเนีย และประธานาธิบดีคราวส์ไอโอนานิสของโรมาเนียค่ะ ยังอยู่กับรัฐสมาชิกเนโตแต่ว่าดูเหมือนจะมีสัญญาณการเตรียมเข้าสู่สงครามไกลๆ อย่างที่กระทรวงเกษตรและอาหารของนอร์เวย์ เปิดเผยแผนที่จะจัดเก็บพืชผล แปดหมื่นสองพันห้าร้อย ตันภายในสิ้นทศวรรษนี้ โดยรัฐบาลนอร์เวย์ได้ลงนามในข้อตกลงเพื่อเริ่มกักตุนธัญพืช ในขณะที่นอร์เวย์ซึ่งเป็นสมาชิกเนโตพยายามเตรียมพร้อมสำหรับสิ่งที่คาดไม่ถึงข้อตกลงระหว่างกระทรวงเกษตรและอาหารและบริษัทเอกชน สี่ แห่ง ได้รับการประกาศเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาค่ะ โดยอ้างถึงการระบาดใหญ่ของโควิด สิบเก้า ความขัดแย้งในยูเครน การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ว่าเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดการตัดสินใจการสร้างสต็อกธัญพืชอาหารฉุกเฉินเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเตรียมความพร้อมรับมือกับสิ่งที่คาดไม่ถึง กระทรวงเกษตรและอาหารระบุในแถลงการณ์ค่ะภายใต้ข้อตกลงดังกล่าว รัฐบาลของประเทศสแกนดิเนเวียพยายามจะจัดเก็บธัญพืชให้ได้ สามหมื่น ตันในปีหน้า โดยมีเป้าหมายเพื่อเพิ่มปริมาณสำรองเป็น แปดหมื่นสองพันห้าร้อย ตัน ภายในปี สองพันยี่สิบเก้า ตามที่รัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและอาหารระบุเมล็ดพืชที่จะเป็นของรัฐบาลนอร์เวย์นั้นจะถูกเก็บไว้โดยบริษัทต่างๆ ภายในโรงงานทั่วประเทศ เพื่อให้มีเมล็ดพืชเพียงพอสำหรับการบริโภคเป็นเวลา สาม เดือน โดยประชากรนอร์เวย์ในสถานการณ์วิกฤตค่ะ จาก NATO มากันที่กลุ่ม BRICS กันบ้างค่ะ ที่กลุ่มเศรษฐกิจ BRICS เห็นพ้องด้วยเสียงโหวตส่วนใหญ่ให้หยุดการรับสมาชิกใหม่ในปีนี้ก่อน เพื่อให้ประเทศที่เพิ่งเข้ามาเป็นสมาชิกเมื่อช่วงต้นปี รวมตัวเป็นหนึ่งเดียวกันกับกลุ่มให้ได้ก่อน เป็นการเปิดเผยจากรัฐมนตรีต่างประเทศรัสเซียค่ะ เขาบอกว่าเสียงโหวตที่ท่วมท้นตัดสินใจให้ BRICS อย่าเพิ่งรับสมาชิกใหม่ในปีนี้ และให้ประเทศที่เพิ่งเข้าเป็นสมาชิกได้หลอมรวมกับกลุ่มให้ได้ก่อน เพราะประเทศใหม่ที่เพิ่งเข้าเป็นสมาชิกมีจำนวนมากพอๆกับสมาชิกเดิม ถ้อยแถลงนี้มีขึ้น หลังรัสเซียเพิ่งเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมระดับรัฐมนตรีต่างประเทศของ BRICS เมื่อกลางเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาโดยระหว่างที่ยังไม่เปิดรับสมาชิกใหม่เพิ่มเติม BRICS จะใช้ช่วงเวลานี้ร่างรายชื่อประเทศที่น่าจะได้เป็นหุ้นส่วนปูทางเข้าไปสู่การเป็นสมาชิกของ BRICS อย่างเต็มรูปแบบต่อไป ซึ่งรัฐมนตรีต่างประเทศรัสเซียยืนยันว่ารัสเซียจะส่งเสริมเบลารุสและประเทศอื่นๆที่มีแนวคิดใกล้เคียงกัน เมื่อวันที่ สี่ มิถุนายน รัฐมนตรีต่างประเทศตุรกีระบุว่าตุรกีอยากจะเข้าร่วมกับกลุ่ม BRICS และจะเฝ้าจับตาการพัฒนาการภายในกลุ่ม หลายประเทศรวมถึงไทยและโบลิเวียก็แสดงความสนใจที่จะเข้าร่วมกลุ่ม BRICS เช่นกันค่ะ ปิดท้ายวันนี้กันที่ Volkswagen ค่ายรถเยอรมัน ลงทุน ห้าพัน ล้านดอลลาร์ หรือว่า หนึ่งจุดแปด แสนล้านบาท ในสตาร์ทอัพรถไฟฟ้า Rivian ซึ่งเป็นความพยายามที่จะไล่ให้ทันธุรกิจรถไฟฟ้า และอาจต้องใช้เวลาหลายปีกว่าจะคุ้มกับการลงทุน ซึ่งนี้เป็นข้อมูลที่ได้รับการเปิดเผยจากหัวหน้าแพลตฟอร์ม Thematic Intelligence ของ Global Data ค่ะ Volkswagen และ Rivian ได้ประกาศร่วมกันว่า Volkswagen จะลงทุนใน Rivian สูงสุด ห้าพัน ล้านดอลลาร์ หรือ หนึ่งจุดแปด แสนล้านบาทภายในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า หลังจากลงทุนเบื้องต้นไปแล้ว พันล้านดอลลาร์ หรือ สามจุดหก หมื่นล้านบาท หุ้นของ Rivian จึงพุ่งขึ้นประมาณร้อยละสามสิบ ในช่วงต้นของการซื้อขายเมื่อวานนี้ ขณะเดียวกันหุ้น Volkswagen ที่ซื้อขายในยุโรปกลับลดลงร้อยละ สองจุดสาม ในเวลาช่วงบ่ายตามเวลาท้องถิ่นในกรุงลอนดอน นักวิเคราะห์จาก Global Data ระบุว่า Volkswagen ยังตามหลังคนอื่นในสองด้าน ในเรื่องรถไฟฟ้าก็คือระบบขับขี่อัตโนมัติและซอฟต์แวร์อื่นๆภายในรถยนต์ ในขณะที่ Rivian มีจุดแข็งในทั้งสองด้านนี้ พร้อมเสริมว่าการลงทุนดังกล่าวจะช่วยให้ Volkswagen โดดเด่นในเรื่องเหล่านี้ แต่บริษัทก็ยังตามหลังคู่แข่งรายอื่นอย่างเห็นได้ชัดในตลาดรถยนต์ อี วี นอกจากนี้ Global Data ก็คาดการณ์ค่ะว่า Volkswagen ครองส่วนแบ่งตลาดแบตเตอรี่ที่ใช้กับรถไฟฟ้าเพียงร้อยละแปดในปีนี้ เมื่อเทียบกับ บี วาย ดี ที่คาดการไว้ที่ร้อยละสิบห้า และ Tesla ซึ่งอาจครองส่วนแบ่งสูงถึงร้อยละสิบหกค่ะ ทั้งหมดนี้คือ IMCTNEWS Podcast กับ ห้า ข่าวเด่นประจำวันที่เสิร์ฟถึงคุณ ดิฉันสรัญธรแก้วเวียงชัย รายงานค่ะ